ทศชาติชาดกเรื่อง ภูริทัต ผู้ยิ่งด้วยศีลบารมี ตอนที่ห้า จากตอนที่แล้ว นางนาคมารวิกา ได้เดินมาถึงบรรณศาลาก็รู้ทันทีว่าที่นี่น่ะ คงเป็นที่อยู่ของบรรพชิตเป็นแน่ จึงคิดจะทดลองดูว่า ถ้าบรรพชิตรูปนี้ ไม่ได้ออกบวชด้วยความศรัทธา เราจะจับเขามาเป็นสามี นางจึงนำเอาดอกไม้ทิพย์ และของหอมทิพย์ มาจัดแจงโปรยลงบนที่นอน แล้วกลับไปยังนาคพิภพดังเดิม เมื่อพระราชโอรสกลับมายังบรรณศาลา ก็ทรงอัศจรรย์ยิ่งนัก ทรงเกิดความพอพระทัยอย่างยิ่ง จึงทอดกายบรรทม เหนือที่นอนนั้น ครั้นรุ่งเช้า พระราชโอรสตื่นจากที่บรรทม ก็รีบออกจากบรรณศาลาทันที ส่วนนางนาค เมื่อมาเห็นที่นอนที่เต็มไปด้วยดอกไม้เหี่ยวแห้ง ก็รู้ทันทีว่า บรรพชิตรูปนี้น่ะ มีใจน้อมไปในกาม มิได้ออกบวชด้วยศรัทธา นางจึงนำดอกไม้ มาตกแต่งที่นอนใหม่ ฝ่ายพระราชโอรสเมื่อกลับมา ก็เห็นที่นอนได้รับการจัดตกแต่งไว้เรียบร้อย จึงบรรทมบนที่นอนดอกไม้นั้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อตื่นแล้วจึงทรงดำริว่า วันนี้นะ เราต้องรู้ให้ได้ว่า ใครหนอ ที่นำดอกไม้มาประดับบรรณศาลานี้ จึงแอบซ่อนตัวอยู่ในที่ไม่ไกลจากบรรณศาลา ครั้นได้เวลา นางนาคก็มายังอาสมเช่นเคย ฝ่ายพระราชโอรส ได้เห็นนางนาคผู้เลอโฉม ก็ทรงเกิดจิตปฏิพัทธ์หลงรักนางในทันที จึงแสดงตัวให้นางรู้แล้วถามว่า เจ้าน่ะเป็นใครมาจากไหนกัน นางก็ตอบว่า ดิฉันน่ะชื่อว่านางนาคมารวิกา มาจากนาคพิภพ แม้จะรู้ว่าหญิงนี้คือนางนาคมิใช่มนุษย์ แต่พระราชโอรส ก็มิได้รู้สึกหวาดกลัวแต่อย่างใด ทรงถามนางด้วยความใคร่รู้ว่า เจ้ามาในที่นี้น่ะด้วยเหตุอะไรกัน ดิฉันน่ะตั้งใจนำดอกไม้ทิพย์ และของหอมเหล่านี้น่ะมาจากเมืองบาดาล เพื่อจัดแจงที่นอนมอบเป็นบรรณาการแด่ท่าน ขอท่านอย่าโกรธฉันเลย เมื่อรู้ว่าการมาของนางนั้น เป็นการมาดี ประกอบกับความปฏิพัทธ์ที่มีอยู่เต็มอก พระราชโอรส จึงถามเป็นเชิงเกี้ยวพาราสีว่า เจ้ามาในที่นี้น่ะเพียงลำพังหรือ ใช่จ้ะ ดิฉันน่ะมาเพียงลำพัง แล้วเจ้าไม่มีสามีหรอกหรือ ข้าแต่นาย เมื่อก่อนน่ะดิฉันมีสามี แต่สามีของดิฉันน่ะ ได้ตายจากไปนานแล้ว ดิฉันจึงเป็นม่าย มาที่นี่น่ะเพียงลำพังผู้เดียว แล้วท่านล่ะเป็นใคร มีชื่อว่าอย่างไรล่ะ เราคือพรหมทัตกุมาร เป็นโอรสของพระเจ้ากรุงพาราณสีน่ะ เมื่อรู้ชื่อเสียงเรียงนามของกันแล้ว จากนั้นคนทั้งสอง ต่างถามไถ่ถึงความเป็นมาของกันและกัน ในที่สุดพระราชโอรส จึงเอ่ยถามขึ้นว่า เพราะเหตุอันใดเนี่ย เจ้าจึงออกจากนาคพิภพมาเที่ยวอยู่ในที่นี้ล่ะ ข้าแต่นาย ดิฉันน่ะ ออกจากนาคพิภพมา ก็เพราะเที่ยวแสวงหาสามี เพราะสตรีที่ไร้ชายครอบครองนั้น ก็เหมือนไร้อาภรณ์คลุมกาย เปรียบได้กับดอกไม้ ที่รอวันแต่จะเหี่ยวเฉาโรยรา คำรำพึงของนางน่ะ ประหนึ่งหยาดทิพย์รินรดใจ สร้างความกระสันซ่านสวงให้แก่พระราชโอรสยิ่งนัก ครั้นแล้ว จึงตรัสขึ้น ด้วยน้ำเสียงสุดปรีดาว่า นางผู้เจริญ เราเองก็เช่นกัน ไม่ได้ออกบวชเพราะความศรัทธาเลย แต่เพราะถูกพระบิดาขับไล่ออกจากเมืองมาน่ะ ต้องระหกระเหินมาอยู่ที่นี่ เจ้าอย่าห่วงไปเลย เราทั้งสองมาอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยากันเถอะ เราจะเป็นสามีคอยปกป้องคุ้มครองเธอเอง นางนาคมารวิกา สดับคำนั้นแล้วก็ดีใจอย่างยิ่ง ก้มลงกราบแทบบาทมูลของพระราชโอรส เพื่อยอมรับและยกย่องให้พระราชโอรสเป็นสามีของตน นับแต่นั้นมา คนทั้งสองก็อยู่เคียงคู่กันเยี่ยงสามีภรรยาที่รักและซื่อตรง โดยมิได้รังเกียจในกำเนิดของนางนาคมารวิกา ซึ่งเป็นกึ่งทิพย์กึ่งเดรัจฉาน ฝ่ายนางนาคมารวิกา ได้ใช้ฤทธิ์ของตน เนรมิตเรือนตำหนักหลังใหญ่ขึ้น ให้เป็นที่ครองรักของนาง นำเอาบัลลังก์มีค่ามาก มาตกแต่งเป็นแท่นบรรทม ทั้งเนรมิตข้าวและน้ำอันเป็นทิพย์ขึ้นด้วยบุญญฤทธิ์ของตน นับแต่นั้นมา พระราชโอรสก็เสวยแต่อาหารทิพย์และอยู่ร่วมกับนางนาคมารวิกาอย่างเปี่ยมสุขเรื่อยมา แม้จะต่างเผ่าพันธุ์ เพราะเหตุที่ฝ่ายหนึ่งเป็นนาค ซึ่งเป็นกึ่งทิพย์กึ่งเดรัจฉาน และอีกฝ่ายเป็นมนุษย์ แต่ทั้งสองก็อยู่ร่วมสมัครสังวาสกัน โดยที่นางนาคไม่ต้องคืนร่าง กลับสู่ความเป็นพญานาค ซึ่งเป็นกายดั้งเดิมของตน เหตุที่ทำให้นาคกับมนุษย์อยู่ร่วมกันได้ เพราะมนุษย์ในยุคนั้น มีจิตใจที่ละเอียดกว่ามนุษย์ในยุคนี้มาก จึงสามารถสื่อสารซึ่งกันและกันได้ รวมไปถึงการอยู่ร่วมกันได้อีกด้วย เมื่อทั้งสองได้อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา จนกระทั่งในเวลาต่อมา นางนาคมารวิกาก็ตั้งครรภ์ นางเฝ้าถนอมกล่อมเกลาบุตรในครรภ์ด้วยความรักความห่วงใย กระทั่งใกล้คลอด นางจึงต้องคืนร่างสู่ความเป็นพญานาค แล้วพาตนไปคลอดบุตรยังฝั่งแม่น้ำสาคร เพราะเหตุที่ฝ่ายบิดามีชาติเป็นมนุษย์ บุตรที่ถือกำเนิดมา จึงมีชาติเป็นมนุษย์ตามบิดาไปด้วย ไม่ได้มีชาติกำเนิดเป็นนาคเหมือนมารดาแต่อย่างใด ด้วยเหตุนี้ เมื่อนางคลอดบุตรออกมา ทารกน้อยนั้น จึงมีกายเป็นมนุษย์ และเป็นทารกเพศชาย พระราชโอรสทรงตั้งชื่อให้แก่พระกุมารน้อยนี้ว่า สาครพรหมทัต เพราะเหตุที่ถือกำเนิดที่ริมฝั่งแม่น้ำสาคร ในเวลาที่พระกุมารน้อยสาครพรหมทัต ทรงเจริญพระชันษา เพิ่งจะเดินได้เท่านั้น นางนาคมารวิกาก็ตั้งครรภ์อีกครั้ง เมื่อถึงเวลาคลอด นางจึงอุ้มท้องพาตนไปคลอดที่ริมฝั่งมหาสมุทร นางได้ให้กำเนิดทารกเพศหญิงที่น่ารักน่าชัง มีผิวพรรณวรรณะผุดผ่อง พระราชโอรส ทรงตั้งชื่อให้พระกุมารีนี้ว่า สมุททชา นางนาคมารวิกา เฝ้าเลี้ยงดูบุตรทั้งสองด้วยความรัก ดังแก้วตาดวงใจ ทั้งทำหน้าที่ศรีภริยา คอยบำรุงบำเรอพระราชสวามี อยู่ภายในเรือนตำหนักรักอย่างเปี่ยมสุข ไม่เคยขาดตกบกพร่องในสิ่งใดเลยตลอดมา ส่วนว่าความรักของพระราชโอรส กับนางนาคมารวิกานั้น จะหวานชื่นตลอดไปหรือไม่ จะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝัน กับครอบครัวนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป